เดี๋ยวมันมาไม่ทันถ้าไปนั่งนู่นเดี๋ยวมาก่อน ได้ได้ เพราะเดี๋ยวมันนกค่อยโทรหาพี่
พี่หนึ่งพี่หนึ่งเสียดายไหมตะเภาแก้วไม่ร่วมรายการใหญ่
จะได้มาก ไม่จริงๆเพราะว่า วันนี้ คู่บอกได้มา ไอ้กาก้ากับรณชัยก็ซ้อมด้วยกันซ้อมที่สิงห์มาวินไง
รณชัยซ้อมสิงห์มาวิน
กาก้าก็ซ้อมด้วยด้วยกัน
อ้าว
คือคือมาซ้อม
อ๋อ
ได้ชนะไปแล้วไงจริงถ้าเกิดมีตะเภาแก้วคู่น่าจะดีกว่านี้ด้วยอะไรเงี้ย
แต่ว่า พี่เป็นคนแจ้งไปทางโปรโมเตอร์เองว่าอยากให้ตะเภาแก้วร่วมรายการนี้ด้วยใช่ไหม
ไม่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 เขาเป็นคนเขาเขา
ตะเภาแก้ว
มวยมันต่อยสนุกด้วยกับกับเฟอรารี่อะไรเงี้ยด้วยอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ
แต่ว่ามีมีหลังมีประเด็นหลังเกมกันมา
ใช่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 
สรุปว่าน้องเป็นอะไรกันแน่
อะไรครับ
น้องเป็นอะไรกันแน่ ลองโควิดเหรอ น้องเป็นอะไรกันแน่
มันบอกว่ามันเร่งแล้วมันเร่งแล้วร่างกายไม่พร้อมคือคือต้องเข้าใจว่าเราเรามวยเข่าไงถ้าร่างสภาพร่างกายเราไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เราไปเราเราไม่เราไปชนะเขายากอ่ะเราไม่ใช่มวยฝีมืออะไรเงี้ย
เราใช้แรงเยอะด้วยเราต่อยมวยเป็นลองเกี่ยวกับลองโควิดไหม
ใช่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  จริงไม่ผมไม่ไม่ไม่รู้นะแต่ว่า ตะเภาแก้วเป็นโควิดตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วมันจะมันจะเกี่ยวไหมล่ะตอนนี้
มันนานมาแล้ว
ใช่ใช่เป็นเป็นโควิดตั้งแต่เดือนกุมภาอะไรเงี้ย
แล้วมีรายการที่พี่ตะเภาแก้ว
ก็เดี๋ยวรอดูผมมาเดี๋ยวผมจัดอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวเขามีรายการครับ
ยังไม่มีเนาะไม่มีแล้ว
ใช่ใช่
อาจจะเจอเฟอร์รี่ไหม
ก็มีหลายคนนะมีเฟอรารี่ เห็นทางหนึ่งล้านเล็กเขาก็เขาก็นั้นอยู่อะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้
อ๋อตอนนี้มีสองตัวเลือก
ใช่ใช่ใช่
ได้พี่ขอบคุณครับพี่ครับ
ครับครับ